สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะคะ ก็ซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้นะคะสำหรับนักลงทุนทุกท่านก็ให้ลงทุน ร่ำรวยนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงไป 22.10 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,209 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,203 ถึง 1,233 นะคะ ราคาทองคำก็ลง แรงนะคะ เมื่อคืนหลังจากหลุดแนวรับบริเวณเส้น moving average 100 วัน 1,216 ลงมานะคะ ก็ทำให้มีคำสั่งขายออกมาจำนวนมาก แล้วก็ลงมาทำโลที่บริเวณ 1,203 นะคะ แล้วก็ดิดกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยปิดไปที่ 1,209 ส่วนประเด็นเรื่องของกรีซนะคะ หลังการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าทาง ECB ก็ยัง คาดว่าจะให้เงินช่วยเหลือฉุกเฉินแก่ธนาคารพาณิชย์ของกรีซนะคะ ซึ่ง ECB จะตัดสินใจเรื่องนี้ในวันพุธนี้นะคะ วันนี้ นักลงทุนก็มีความหวังว่าปัญหาหนี้ของกรีซจะสามารถตกลงกันได้ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตนิวยอร์กออกมาที่ 7.8 นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ 8.9 แล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ 10 ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยออกมาที่ 55 นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ 58 แล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ 57 นะคะ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยหลุดแนวรับบริเวณเส้น moving average 100 วันลงมานะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้โดยเร็วนะคะ เหนือ 1,216 หรือว่าเส้น moving average 100 วันได้เนี่ย มีโอกาสที่จะลงต่อนะคะ ก็อาจจะลงมาที่ 1,185 นะคะ แต่ก่อนที่จะถึง 1,185 ก็จะมีแนวรับบริเวณ 1,200 เหรียญ 1,197 เหรียญบริเวณนี้นะคะ ก็นักลงทุนระยะสั้น wait and see ก่อนนะคะ รอดู การยืนหรือการหลุดนะคะ บริเวณแนวรับ ส่วนนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะ เราก็ทยอยแนะนำทยอยสะสมนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นแนวรับของ ระยะกลางระยะยาวแล้วนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้ 1,203 1,197 นะคะ แนวต้าน 1,225 แล้วก็ 1,235 นะคะ ส่วน ดาวโจนส์เมื่อคืนสามารถปิดบวกได้ 28.23 จุดนะคะ นักลงทุนก็มีความหวังว่าปัญหาหนี้ของกรีซจะสามารถตกลงกันได้ เงินบาทปิดไปที่ 2.58 นะคะ ค่อนข้างทรงตัว ในขณะที่ดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วก็เงินยูโรกลับมาแข็งค่านะคะ โดยนักลงทุนมีความหวังมากขึ้นว่าปัญหาหนี้ของกรีซจะสามารถตกลงกันได้ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน SMEX นะคะ ช่วงแรกก็ร่วงลงแรงนะคะ หลังจากที่ออกมานะคะว่ากรีซเจรจาไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในช่วงหลังก็ดีดกลับได้ค่อนข้างแรง แล้วก็ปิดบวกได้ 0.75 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 53.53 ดอลลาร์ ส่วนเบรนท์นะคะ บวกได้ 0.94 เหรียญ หรือว่า 1.53% ปิดไปที่ 62.53 นะคะ SPDR กับ iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม เรามาดู Dollar Index กันนะคะ สำหรับ Dollar Index นะคะ ก็มีการดิดตัวขึ้นรอบล่าสุดเนี่ยไม่สามารถทำ New High ได้ MACD อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal ก็ทำให้ระยะสั้นมีโอกาสพักตัว แนวรับมีที่ 93.4 แล้วก็ 93.0 นะคะ แนวต้าน 94.6 แล้วก็ 95.1 นะคะ ให้ Trading Short ส่วนเงินบาทนะคะ เคลื่อนไหว sideway RSI อยู่บริเวณ 50 ยังไม่บ่งบอกแนวโน้มและแนะนำให้ซื้อขายในกรอบ แนวรับมีที่ 32.5 แล้วก็ 32.4 แนวต้าน 32.7 แล้วก็ 32.8 นะคะ ให้ trading ในกรอบ เบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันถึงแม้ว่าในระยะสั้นจะเป็นขาขึ้น แต่แนวโน้มระยะกลางในแนวโน้มระยะยาวเป็นขาลงนะคะ ก็ให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น เมื่อ RSI เข้าสู่เขต Overbought แนวรับมีที่ 60 แล้วก็ 58 แนวต้าน 62.5 แล้วก็ 64.0 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Jazz Single Stock นะคะ Jazz H15 นะคะ ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องหลังจากที่ทดสอบแนวต้านเดิมแล้วไม่ผ่าน คาดว่าราคาจะพักตัวต่อไป แนะนำให้ trading short เป็นหลัก แนวรับมีที่ 7.80 บาทแล้วก็ 7.60 บาทแนวต้าน 8.10 บาทแล้วก็ 8.30 บาทนะคะ ให้ trading short True H15X นะคะ ภาพกราฟรายวันปรับตัวลดลงทำให้ MACD ตัดเส้น Signal ลงมา แนวโน้มระยะสั้นก็เปลี่ยนจากขาขึ้นเป็น sideway แนวรับมีที่ 13.3 แล้วก็ 13.0 แนวต้าน 13.8 แล้วก็ 14.1 นะคะ ให้ trading ในกรอบ Siri H15 นะคะ ภาพกราฟรายวันปรับตัวลดลงเพื่อพักตัวเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันนะคะทำให้downside ของราคาจำกัดนะคะ จึงเปลี่ยนกลยุทธ์จาก Trading Short เป็น Trading ในกรอบ แนวรับมีที่ 1.86 แล้วก็ 1.81 นะคะ แนวต้าน 1.95 แล้วก็ 2 บาทนะคะ ให้ Trading ในกรอบ ส่วนเซ็ต50นะคะ เมื่อวานปิดตลาดหลุดกรอบล่างของรูป Ascending Triangle แล้วก็ MACD ดิ่งลงสู่ฝั่งลบนะคะ เป็นสัญญาณเตือนความเสี่ยงขาลง ซึ่งจะเกิดสัญญาณขายถ้าหากว่าดัชนีหลุด Moving Average ที่ 1,044 จุด อย่างไรก็ตามสัญญาเดือน H ยังทรงตัวในกรอบสามเหลี่ยมได้ จึงควรสังเกตการหลุดเส้น Moving Average เช่นกันนะคะ เราก็ให้ trading long ถ้าหากว่าอ่อนตัวไม่หลุด 1,044 จุดนะคะ เส้น 50 มีแนวรับที่ 1,044 แล้วก็ 1,039 แนวต้าน 1,061 แล้วก็ 1,072 เส้น 50 ซีรีส์ H15 นะคะ แนวรับ 1,036 แล้วก็ 1,031 แนวต้าน 1,054 แล้วก็ 1,061 นะคะ ข่าวอื่นๆก็มี เรื่องแบงก์ชาตินะคะ ระบุว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ เพราะว่าประเมินอัตราเงินเฟ้อทั้งปี จะกลับมาเป็นบวกเพิ่มขึ้น เนื่องจากราคาน้ำมันที่ลดลง จะทำให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น และก็แนะนำให้รัฐบาลเร่งเบิกจ่ายงบประมาณแล้วก็งบลงทุน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ วันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ